เฮ้ยเฮียมีเจเท่ากับเป็นสี่มงกงเลยนะเว้ยถ้าไม่ได้พี่เจนี่กูก็ไม่ได้
แต่ไม่ แต่มันติดยากมากเลยนะ
นั่นดิ
ไม่พวกกูมันทำแล้วติดกันไววะ
กูยังงงอยู่เลยแต่ว่า
อาจจะอยู่ที่ดวงระดับหนึ่งอะ
เออ
ไอจังหวะที่กูติดอะกูจำได้ว่าตอนนั้นอะมันมีลูกแมงมุมอะเกิดเว้ย ใช่ไหมแค่นั้นแหละแล้วมันก็ติดแบบงงๆเลย
ต้องพยายามกดไอ้นี่บ่อยๆอะ
แสดงว่าเราต้องเราต้องพยายามกดบ่อย
กูว่ากดทุกรอบอะกดจังหวะอะไรก็ได้กดกดไปเถอะไอ้เหี้ย
ๆกดยังไงก็กดไอ้เหี้ยมิง
อ่ะ เย่
ก็
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
ฮะ อ่ากูเดินไปดูระยะไกลก่อนไม่ใช่หรอก
โอเค
พอไหมนะ
ออกมา
คิดดูว่าบัฟโหดขนาดไหนขนาดแค่ขุดหินนะแม่งขุดทีสามแสนนะ <laughs> ขุดทีเดียวปุ้งไอ้เหี้ยอีกาอีกาทำไมมาอยู่ตรงนี้วะ
ทำไมกูไม่เห็นไอ้การเดียนเลยวะอ๋อเห็นละ
ไอ้แม็กเอชพีเนี่ยมันมีผลวะ
ไม่รู้แต่กูไอตอนที่กูบักอะอัพแบงค์เอชพีรัวๆเลยนะ
ใช่กวามแม่ให้พี่อยู่
เดี๋ยวทำไมมึง
damage ไม่ค่อย up นะน้อยอยู่เนาะ
ทำไมมึงอัพตามกูวะกูเริ่มกูเริ่มแปลกใจละ
เอ้าไอ้เหี้ยกูกูกาไงไอ้เหี้ยกูต้อง
แต่
up เลือดเยอะๆดิ
แต่มันทำไมกูกดไปแล้วมันเหมือนเลื่อนไม่เพิ่มเลยวะ
นั่นแหละกูก็เป็น
<laughs>
<laughs> กูก็เลยแบบช่างแม่ง
กูก็ ก็เพิ่มเยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วกูจะตายตอนจบเลยเหรอ
มึงไปเดินใกล้มันทำไมอะ
อ่างั้นเดี๋ยวเปิดประตูเลยแล้วกัน
เออเข้าไปเลย
เดี๋ยวแพ้แม่งแตกก่อนนี้
ที่จริงมันก็แค่เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอหลุดระยะเดี๋ยวมันก็หักไปเองอะ แต่กูเห็นมันแต่กูเห็นมันชอบมีไอ้โง่ไปตีสู้
กูแค่แกล้งแค่นั้นแหละ
มันตีมันมันไม่มีทางตายด้วยซ้ำ ไม่มีเรา เอช พี อ่ะ
มันมีคนตีด้วยเหรอวะกูเพิ่งรู้
มี
พวกควาย
ไอ้ตาที่แล้วที่เราเล่นมันก็มีนะ
แดก
ไอ้เหี้ยหัวแมวอะ <laughs>
คือ ไปอยู่หลังกูนะ
กู
มึงอยู่หลังคนที่ตกตายง่ายเลยนะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยตายก็ตายหาด้วยกันเนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ยนี่อะไรอะ
แม่งคนเป็นวาเลยตอนนี้
เดี๋ยวกูไปทำบนเรือตยูอ่ะ มีคนเข้าไปแล้วกันกูไม่เข้าไปแล้วกัน
อ๋อดูว่าจะเข้ามาช่วยกัน
คนเดียวก็พอละ
ออร่าดีบัฟกับดับเบิล มันเสียงอะไรดังเฮ้ยเก่งเฮ้ยเก่งอะไร
ไอ้ใต้หินเนี่ยมันมีไหมวะ ใต้หินเนี่ยมันมีแมงมุมไหมวะ
มี มุมยังไง
ไปเลยปะ
ไหนใครได้นำโชว์กูหน่อยกูจะได้จำไว้เหี้ย เฮ้ยไอ้มุม
ระวังระวัง
ตีก่อน ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบไป
หายไปละ
มีแมงมุมมันน่ะเยอะแยะเลย
นี่ใครวะที่นำไป
ถูก
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเนี่ยเดี๋ยวแม่งดีดตัวเดี๋ยวแม่งกระโดดมาดีดตัวกูเลยเกลียดมากเลยเหี้ย
ค่อยๆเจ
ค่อยๆเจ
ต้องใจเย็นค่อยๆแต่แข่งหน้ามาเว้ย ยังไม่ต้องมึงไม่ต้องรีบหันหน้ามาทางเนี้ย
เอาหัวติดกำแพงไว้อะ
หันหน้าเข้ากำแพงแล้วค่อยตะแคงซ้ายออกมา
อ๋อ อุ้ยเหี้ยเกือบเกือบเกือบ นำนำไปไหนแพ้กูนำไปไง
กูติดมือไอ้เหี้ย
มันไม่ติดกันแพ้มันไม่ติดกันเฮ้ยแพ้
ใจเย็นใจเย็น
แตกไปได้แล้วแพ้เย้
ไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นๆค่อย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 ๆตะแคง
ไอ้เหี้ยกูติด
มึงไม่ต้องรีบเวลามีเป็นชั่วโมงเว้ยเราพวกเราพวกเราพวกเราเล่นที่บ้านไม่ได้เล่นร้านเกม
โอเค โอเค
<laughs> กู up speed ก่อนอันดับแรกเลย
กูจะลองอัพแบบที่กูอัพอะไอ้เล่นแบบไอ้ครั้งที่แล้วแหละแต่มันติดง่ายขึ้น เฮ้ยเผื่อเปลี่ยนธงแย่ละ ก็คือผ่าน
ไหนว่าเพิ่มเลือดสิบไงกูไม่เห็นเพิ่มเลยกูเลือดกูก็ร้อยเดียว
ใช่ ไม่งงอะไร
หลอกลวงประชาชีไอ้สัตว์
ไม่ต้องง่ายๆเลยอัพแบบพวกบัฟบัฟแม่งอะ
เฮ้ย เอาล่าดีบัฟเอาล่า
ไอ้เมื่อกี้ผมกูเห็นมีคนตีห้าร้อยอ่ะ
แต่สักคนหนึ่งอะที่ไม่ใช่กูแล้วกันนะ
เหรอวะ
ใช่ นี่ผมไม่งติดคิวอ่ะ
ไปห้าสิบสี่ว่ะใครว่ากด
กูกู
สองแสน
มึงอย่าพยายามกดซ้ำซ้อนอย่างนี้ดิเมื่อกี้กูจะกูกำลังจะดูเลย ก็คือตอนกดใช้แม่งเหมือนเหมือนเหมือนไม่มีผลกับตัวเองเลยนะ
ใช่อันดับหนึ่ง
แต่มันมีผลแก่ให้เพื่อนเฉย
อ่าอันนี้กูถามมาว่ามันจะมีมอนเกิดมาอย่างนี้เรื่อยๆใช่ปะ
ๆแต่เอ้าไอ้ชะ
อ้าว
มันก็รีบตีเกิน
เออลืมว่ะแต่แต่แต่มันมีเกิดมาเรื่อยๆใช่ปะถามก่อน ถ้าไม่มีเกิดมาเรื่อยๆกูรู้สึกกูจะอยากจะลองสิ่งหนึ่งอยู่ในหัวอยู่เมื่อกี้ที่คิดได้ โอเคเหมือนน่าจะตอบโจทย์กูละ
A few moments later.
หายไม่ทันไม่ทันบับบับแป๊บเดียวมาก
เป็นไง
อ่าเนี่ยกูกด เมื่อกี้
โอ้แสดงว่าเจมีมแสดงว่าเจก็เริ่ม
ตอนนี้กิน
work แล้วล่ะ
กูโอเคแล้วพวกมึงพวกมึงพร้อมมาหรือว่าแบบยังไม่พอใจ
ปะประมาณนี้พอละ เลเวลสามสิบน่ากำลังดี
อ่ะมามารวมหินเลย
กินบัฟก่อนเลยไหมนะ
จะลองดูอะแค่ กูกินเพิ่มเกาะไปก่อนละ
กู เดินกูวิ่งเร็วเลย
อ่าอิงบัฟโอเคบัฟหาย
<laughs> หายเกลี้ยง
เพราะมันใช้ได้แค่ตรงนั้นดูไร้ประโยชน์ดีฮะ
กูคิดไปเองว่ากูวิ่งเร็วปะ
เร็วกว่ามึงมึงมึง
หรือว่าพอๆกัน
ดูปะ น่าจะรู้ดีกว่ากูว่าเผื่อเผื่อมันทำให้หายบัก
อืม เฮ้ยไม่ที่กลัวพี่โอ้โหสัตว์เกือบ
พยายามกดบ่อยๆเลยอะบ้าใครเป็นสีเหลืองวะ
อ๋อไม่ใช่กูอะ
ไม่ใช่กู
มันได้ผลเหรอสีเหลือง
หนีหนีหนี
อุ้ย
วิ่งกระโดดวิ่งกระโดดนะกูว่า
วิ่งกระโดดเออเร็วๆอยู่
เอ้ยขึ้นแท่นขึ้นแท่น
พัน
อุ้ยอุ้ยโอ้ยยังติดไปเลยขอโทษขอโทษขอโทษ
อะไร
เอ้ยเมื่อกี้พันป่ะ
ฮะ
พันห้า
พันเมื่อกี้ใครพันอ่ะไอเจเหรอ
กูกูติดเมื่อกี้เมื่อกี้กูคลิกแป๊ะ
ไอเจติดพันแปลก
ไอเจติดแต่ใครกด
กูเนี่ยแหละ
เหรอ
ก็กูกูเองกูตีเองนะเมื่อกี้ชัดเมื่อกี้
ได้เหรอวะ
ไม่รู้อ่ะหรือใครอ่ะมีใคร
กูว่ากดด้วยเมื่อกี้แต่ไม่รู้ว่าของกูเปล่า
ไป ไม่เป็นไรเว้ยทุกคนได้พอเว้ย
ตายก็พอละ